สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าชีกกอกนะคะ
ผู้ช่วยมาแล้วเนี่ย
จะมาช่วยลุงโกกับลุงมืดเหรอคะ ดูดูดูมืดดูดูดูนางทำดูนางคนที่ช่วยนะมืด
ทำไมเอ็มมีน้อยทำอย่างนั้น
ฮะ
ช่วยลุงโกไหมคะ
อยากช่วยจังเลย อยากเล่นทรายกับน้ำนี่
น้ำก็ ผสมยากแน่เลยแบบนี้
มินช่วยเลยมิน
ใช่ไหม
ช่วยช่างเลย เอาช่วยจริง
นี่ อ้าว
อะไร ทำไม เอาบัก แอดมินจะเอาตัวไหน
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
แอดมินน่ะไม่ต้องช่วย บอกไม่เปรี้ยวต้องมาช่วย ไปเลย ไปเลย
ไปบอกแม่เปรี้ยวไป
บอกว่า
ไปเร็ว
บอกให้บอกมาให้มาทำงาน
ไปบอกแม่เปรี้ยวมาทำงานไปเร็ว มีน้อย ไปบอกแม่เปรี้ยวไปลูก ลุงมืดให้มาทำงาน บอกแม่เปรี้ยวเร็ว
ย่าใส่เสื้อผิดวันของย่าไม่สีชมพู
มันไม่มีสีแดง
ใส่เลยน้ำใส่
ไม่ค่อยจะไปซื้อใหม่ อันนี้มีสีแดงแม่อาชีซื้อสีชมพูมาสองตัว สั่งมาสีชมพูม่วงแล้วก็ชมพูนี่แหละชมพูขาว
ธรรมดานะเนี่ย
ค่อยจะได้ไปสั่งใหม่เหมือนไอ้ของอันนี้แหละเนี่ยของไอ้ปุ๊ก็มันเป็นสีส้มอะไรเนี่ยมันไม่แดง
อะไรไหม
แดงเลือดเนาะของย่ามันสั่งมาผิด
เอาเหรอ
มันไม่แดงมันเป็นสีชมพู
ช่วยเล่นทรายแล้วเอาปุ๊มาใส่ทรายแล้วเอาปุ๊มาใส่ทรายแล้ว
ไปใส่เบอร์
อยู่ข้างใน
มันต้องแดงแดง
เออใช่แดงคือเจ้าน่ะแดง
นั่นไงเปรี้ยวมาแล้วนะ
นายไม่เปรี้ยวมาแล้วมิน
ลุงมืดบอกว่าไง
บอกแม่ บอกแม่เปรี้ยวแม่ ให้แม่เปรี้ยวมาช่วยทำงาน มือดังเลย
เอาค่ะ ปุ๊เอาอะไร เสาเสา
เนี่ย เนี่ยเสาอย่างนี้ล่ะ
เสาวรสเอาเสาวรสจ้ะ
เหมือนเดิม
เอาอันนั้น
เสาวรส
เสาวรสน้ำผึ้ง
มีเสาวรสน้ำผึ้ง
มีอย่างเดียวคุณ
ของย่าเสาวรสน้ำเปล่า
ใส่กี่อันนี่พี่แอนนี่ใส่สองถังเลยบ่เทลงไปเลยบ่นี่
เอ ใส่สอง
คาปูชิโน่
กินได้ไหมได้ได้ได้กินได้ อ่ะถือให้หน่อย
มายามา
มันบอกว่าคอย
นอนแอบเบิ่งดู
มันว่าบ่ให้ถ่ายคลิปกันบ่เอ็ดจอยมัน
เออเอาเว้
ใช่
หันกล่องมาถือกัน
ยเก่ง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 
นี่ไงมินก็ทำด้วย
เออ
เบาๆเบาๆมันสิเปียกใส่น้ำหลายบ่นี่น้ำใส่
เบิ่งเลยครับพี่น้องเด้
เออใส่น้ำมาละ
อย่าชี
น้ำแดงโซดามีไหม
ลงมือ
มาดู
เปรี้ยว
เฮ็ดเองเลยบาดนี้
มาดูมาดูด้ามดีไม่เห็นนะภาพนี้
น้ำแดงโซดามีไหม
ดำดีไม่เห็นนะติ
ร่อนในน้ำ
ด้ามดีมันไม่เห็นในภาพ
อะไร
อ๋อต้องร่อนในน้ำบอก
นี้นะ
เออมันจะมีสองแบบ
บ่ได้หาเบิ่งง่ายๆเด้อภาพนี้เด้อ
สองรสเหมือนเดิม
แมนบ่ได้เห็นหาง่ายๆเลย
พอแล้วย่าแล้วมันขนาดหลายเอาออก
พอแล้ว
พอแล้วลูก
ฮะ
เทเทดีๆ
ไม่เอาอะไม่หวาน
ด้ามดีไม่เห็นนะลูกนะ
เอา
ภาพนี้ไม่ได้หาดูง่ายๆ
เอาจับไว้
มัน
เราจะ
นะครับ
หวานไม่หวานกินเมื่อกี้เนี้ย
ร่อนไปเรื่อยๆเพราะเราเป็นแผนกร่อน
นะ
เออไปแผนกร่อนไป
เราเป็น
เออ
แผนก
แผนกร่อน
โอเค
ร่อน
เออโอเค
เออ
ระวังแผนกร่อนเปียกนะ
เออ
สู้ๆแผนกคน
กองดักมาทางนี้อย่าตดนะ
ผมก็แผนกผสม
เราแผนกร่อนทรายเราแผนกร่อนทราย
แผนกผสมสู้ๆ
ถ้าใครจะไป
ถ้าใครจะเป็น
คุณเด้คุณเด้คุณพาไปขายอยู่แผนก
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็ได้คอลลาเจนเราคอลลาเจนอีก
อืม
ตัวละเดียว
เอากลับให้หมดก่อน
อยากได้ก็ของฟรีแล้วนี่นะ
อ้าวใครจะไม่อยากได้ของฟรี
อ่ะ
โอ
โอ้ยเก่ง้จังเลย
เก่งมาก
เออร่วมด้วยช่วยกัน
เออเก่งมาก
อุ้ยอันนี้ใหญ่อ่ะ
เก่งมากเก่งมากมีน้อยเก่งอย่างนี้
โอ้โหออกแห้งค่ะได้เพลินค่ะ
ไอ้เปรี้ยวมาแล้วนะข้างหลังน่ะ
วันนี้เรา
นั่นไงนั่นไง
มีมินน้อยมาช่วยพี่น้อง
ทำไมหนูทำไมขยันจังเลย
เอาเนี่ย ปะปุ๊ก็ยังใส่
โอ้โหวันนี้เรามีมิน
ย่า
ระวัง
ทำไมหนู
ชิก็
ระวัง
ขยันจังเลย
ใส่
ระวัง
ย่าชิก็ใส่ปะปุ๊ก็ใส่
น่ารักจริงๆเลย น่ารักจริงๆเลยไอ้น่ารักจังเลยวะ
คือหรือเปล่า
อ่ะ
ขยันเหมือนแม่ได้ขยันเหมือนแม่มัน
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทก่อนเท
ได้นี่
เอาเทก่อนเทก่อน
ก่อน
พูดผิดพูดใหม่ได้นะ
เอ็นมินน้อยนะเอ็นมินน้อยขยันเหมือนแม่
นั่นแหละ
ขยันเหมือนใคร ขยันเหมือนแม่
ขยันเหมือนแม่บอก
โอ้ยอันนี้ก็ขยันกองดากใส่จังเลย
โอ
โอ้ยขยันที่
โอ
้
สุดในโลก
้
อ่ะอย่ามาอย่ามาขยับมาลูกขยับมา
ใกล้ใกล้ครบ8หรือยังป้า
ยัง
ยัง
ถ้าครบนี่ไปแน่นอน
เออ
มันเป็นเรื่องปกติของยูทูบเบอร์ในนา
ถ้าครบนี่ไปแน่นอน
แมนแล้ว
แต่อย่างน้อยก็ได้ทำเนาะ
แมนแล้วอย่างน้อยก็ไป
8 นาทีก็เหมือนได้ออกกำลังกายนะ
ใช่8 นาทีก็จะดีกว่าไม่ทำลูกเอ้ย
ครับใช่ครับผม
ไอ้ดำไปใส่ไอ้ด
เอาสักครึ่งชั่วโมงสักป่ะ
เนี่ย เวลาว่างๆอ่ะหลังจากที่บริเหตุอย่างไงตอนที่นอนอ่ะ มาหล่อนไส้
ำโอ้ขยันที่สุดในโลก
ตื่นเช้ามาหน้าที่ก็คือทำความสะอาด
โอ้ยหน้าที่เขาเยอะแยะอยู่
หน้าที่เยอะแยะทั้งวัน
โมแมนโมแมน ตื่นเช้ามากก็เห็นอะไรสด
ไลฟ์สดแล้วก็ไลฟ์ที่สองก็ทำงาน
อืม
แล้วก็คลิปทั้งวัน ยังไม่ได้ปฏิบัติงาน
คลิปของสว10คลิปยังไม่เท่าของหนุ่มๆคลิปเดียวเลย
แล้วเจ้าคือหันดากใส่กล้องมาให้เจ้า
มันจากมาทรายทั้งดากกล้องแม่
ก็ใส่อยู่ใส่ของมัน
เด้ตัก
ปล่อยทายแต่ก่อนหมู่ในกล่องเนี่ย
ใส่ โอ้
มาอย่ามาเดี๋ยวมาอย่ามาให้ได้ทุกคน
หมุนหมุน
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละจึงจะถูก
หมุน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 
นี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ไปในบ้านก็เหยียบมานั่งนี้สิ
ตกฝนตกกระน้ำท่วมเด้อมื้อแรงนี่
ไม่เป็นไรอยากดูก้น
โอ๊ย
มันสิแดดหรือมันสิตกมืด
เมื่อคืนนี้ลมมาแห้งเลยเดี๋ยวบ่ตกผมว่า
เธออย่าบังกล้องเฮา
แมนลมมาแห้ง
พายุเขาแท้
ตกเช้าไง
เธอกล้องเฮาอยู่หลัง
ตกเช้าไง
โย่
ถ้าของพี่ครบแล้วก็ปิดให้หน่อยนั่นน่ะ
แค่นี้แหละครับ
อ๋อ
แค่นี้แค่ไหน
นี่นะคะเอ็มมีน้อยก็ช่วยนะคะสีร่วมด้วยช่วยกันโอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
อะไรที่สุดในโลก
ยังเหรอ
สวัสดีนะพี่
เลยคืออะไร
เออปิดเลยปิดเลย
โอเคครับสำหรับ
เจอกันใหม่ครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยดูดีๆเนี่ยคนเสื้อลายๆน่ะ นี่จะหาดูง่ายๆนะครับเนี่ย
แมนแล้ว
โอ
ยิ่งกว่าลมเมื่อคืนนี้อีก้นะ
ยที่สุดในโลกเลย
มินน้อยเก่งใช่ปะ
เออ น้อยเก่งแท้วันนี้มาช่วยเขาสาย
ร่อนเข้าไปแล้วก็ตักออกด้วยนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC
ให้มันสะเด็ดน้ำ
ตักออกใส่ใส่
เป็นไร
ใส่เท่าไหร่ใส่กี่คู่ใส่กี่ช้อน
ไม่ใส่ไปเลยอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยตักจากนี้ไป
ไม่ถ้าเราตักแบบนี้มันจะยากพี่ต้องตากให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวหาอะไรมาใส่
เออ
บอก
ถ้าใส่แบบเนี้ยมันคนยากมาก
เอาแล้วทำไมเราต้องใส่น้ำ
มันคนยาก เอาอันนั้นแล้วมาเท
ให้มันแห้งสักหน่อยครับให้น้ำมันออกไป
แอน เอาสังกะสีนั่นแหละมาลงแล้วก็ตักออกใส่สังกะสีนั่นแหละ เพราะว่าให้ทรายมันแห้ง
แล้วกระบะเอาไปใส่เบิร์ดนะ
เออกระบะโอ้นั่นไง
กระบะ
ที่เราใส่นั่นน่ะ
มันแตก
ไม่เราใส่ทรายซื้อๆเราไม่ได้มาค้น
แต่มันยากนะเดี๋ยวกุญแจรถน้ำลาว
อ่ะช่วย ป้าแอนหน่อยช่วยป้าแอนหน่อยแล้ว
จะเอารถกุญแจรถกระบะเรารถกระบะมาเยี่ยมครับรถกระบะ
ช่วยป้าแอนหน่อย เออ เอา
ยากได้ก็ได้
กระบะอยู่ซิเลยเนาะ
นี่รถกระบะ
ใส่ท้ายรถกระบะ สบายใจ